คิดว่ายังไหว คิม ยอน-คยองถูกโน้มน้าวให้เล่นจนอายุ 50 ตบไม่ไหวเป็นลิเบโรก็ได้ ไม่ยอมให้เกษียณง่ายๆคิม ยอน-คยองถูกโน้มน้าวให้เล่นจนอายุ 50 ปีตบไม่ไหวเป็นลิเบโรก็ได้ วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 68 คิม ยอน-คยองอดีตกัปตันทีมชาติชาวเกาหลีใต้วัย 36 ปี ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นจักรพรรดินี Volleyball แห่งโสมขาวประกาศว่าจะยุติการเล่น Volleyball หลังจบฤดูกาลนี้ไม่ว่าจะเป็นผลการแข่งขันของทีมอย่างไรก็ตาม ล่าสุดสื่อ KBSN Sport ของเกาหลีใต้รายงานว่าสโมสรพิงค์สไปเดอร์ซึ่งเป็นต้นสังกัดของคิม ยอน-คยองได้พยายามโน้มน้าวให้เธอเล่นต่อโดยได้พูดคุยเกี่ยวกับการ retire ของเธอมาก่อนเริ่มฤดูกาลและเสนอให้เธอเล่นต่อไปแม้จะอายุเกิน 50 ปีก็ตามโดยสามารถเล่นในตำแหน่งลิเบโรหรือบทบาทอื่นๆได้เนื่องจากสโมสรเห็นว่าสภาพร่างกายของคิม ยอน-คยองไม่มีปัญหาร้ายแรงและฝีมือของเธอยังคงอยู่ในระดับสูงจึงต้องการให้เธอเล่นต่อจนจบฤดูกาลโดยไม่รีบตัดสินใจเลิกเล่นแต่สำหรับคิม ยอน-คยองเธอต้องการจะเลิกเล่นในช่วงที่ยังอยู่ในจุดสูงสุดของตัวเองและเธอประเมินว่าจุดสูงสุดนั้นจะมาถึงหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งเธอแน่วแน่มากที่จะเลิกเล่นในช่วงเวลาที่ยังอยู่ในจุดสูงสุดทำให้สโมสรต้องเคารพการตัดสินใจของเธอและยอมให้เธอเลิกเล่นหลังจบฤดูกาลนี้